เมื่อวานนี้ ขบวนพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปยังพระบรมราชวังนั้น ได้ใช้รถยนต์พระที่นั่ง Volkswagen Caravelle วี หก หมายเลขทะเบียนหนึ่งดอเด็กศูนย์เก้าสองเก้า หรือที่รู้จักกันในชื่อเจมส์บอนด์ รถยนต์พระที่นั่ง Volkswagen Caravelle วี หก หมายเลขทะเบียนหนึ่งดอเด็กศูนย์เก้าสองเก้า
หรือที่รู้จักกันในชื่อเจมส์ บอนด์
เป็น
เป็นรถพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โปรดใช้ทรงงานมาเป็นเวลานาน เป็นรถทรงงานที่แสนเรียบง่าย ที่สำคัญเจมส์ บอนด์เป็นรถพระที่นั่งคันสุดท้ายที่อัญเชิญพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อครั้งเสด็จสวรรคตจากโรงพยาบาลสิริราชไปประทับณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รถคันนี้
ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มความหรูหราใดๆและยังคงสภาพเดิมจากโรงงาน ภายในรถมีเพียงโต๊ะเล็กๆที่ติดตั้งไว้สำหรับทรงงานและระบบเครื่องเสียงเดิมที่ติดมาจากโรงงาน
และรถพระที่นั่งคันนี้
ได้รับเกียรติอีกครั้งอัญเชิญพระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เรียกได้ว่าเป็นรถทรงงาน ของพระองค์ท่าน ในอดีตนั่นเอง